อันนี้มาในส่วนของการหัดเขียนภาพนะคะที่เกดหัดไว้นะคะ อันนี้เป็นภาพนี้นะคะ ก็เวลาให้เขียนบรรยายภาพนะคะ ก็จะดูว่าเราเห็นอะไรในภาพนี้นะคะ อันนี้ที่เกดเขียนไว้นะคะว่า
Det er veldig fint vær og mange mennesker på togstasjonen.
เกดดูแล้วว่ามันเป็นมันไม่ได้ขมุกขมัวนะมันเป็นวันที่อากาศดีอากาศสดใสนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีคนผู้คนมากมายเลยอยู่ที่ที่ไหนคะ Togstasjon นั่นก็คือสถานีรถไฟนะคะ
En mann står med sykkelen sin og kikker på noen.
มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะยืนอยู่กับ รถจักรยานของเขานะคะ แล้วก็
มองดูหรือว่ามองหาใครสักคนนะคะ En mann som tar på seg hvit genser og grønn bukse snakker med en kvinne.
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ใส่เสื้อ กันหนาวสีขาวกับกางเกงสีเขียวนะคะกำลังยืนอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง Den andre mannen klemmer kjæresten sin ที่เฉพาะเจาะจงค่ะว่ามีผู้ชายคนนั้นนะคะกำลังยืนกอดอยู่กับแฟนเขานะคะ Mange mennesker spiser på restauranten ผู้คนหลายคนเลยค่ะกำลังทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหาร Ei nonne kjøper mat i en kiosk.
Mens to andre står og venter.
ก็คือมีแม่ชีกำลังซื้ออาหารอยู่เขาเรียกอะไรอะซุ้มขายอาหารเหมือนซุ้มโค้กบ้านเราอะเนาะแล้วก็ในขณะที่อีกสองคนเนี่ยกำลังยืนรออยู่นะคะ En mann sitter på en stillas og maler ผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนนั่งร้านนะคะ แล้วก็กำลังทาสีอยู่ To damer står og snakker sammen ก็คือมีผู้หญิงสองคนยืนแล้วก็กำลังคุยกันอยู่ En mann står foran fiskebutikken og gir en fisk til to katter ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าร้านขายปลาแล้วก็ให้ปลากับแมวสองตัวนะคะ อันนี้ที่เกดเขียนไว้นะคะ